สวัสดีครับสวัสดีครับผมตี Thunder นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับแล้วตอนนี้ครับเราอยู่ในช่วงของ2ล้อรีวิวครับซึ่งวันนี้ครับพี่ตีครับจะนำรถเจ้า Triumph Bonneville Bobber นะครับปี 2017 นะครับของแต่งก็อันนี้มีอะไรบ้างก็มีกระเป๋าด้านข้างนะครับมีนี่กระเป๋าด้านข้างนะครับแล้วก็จะมีเบาะด้านหลังนะครับที่เป็นอุปกรณ์เสริมโดยรวมแล้วถือว่าค่อนข้างสภาพเดิมแล้วก็สวยนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเลขไมล์วิ่งเพียง 10,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับรถสวยกริบเรียกว่าตัวเครื่องไม่มีโดนพื้นโลกเลยนะครับต้องบอกงี้นะครับเอาละครับเพื่อนๆอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่ารถคันนี้ครับเลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่แล้วก็สภาพจะเป็นยังไงนะครับมาชมกันเลยครับเพื่อนๆครับ รถคันนี้ครับเลขไมล์นะฮะวิ่งมาเพียง 11,095 กิโลเมตรแท้นะครับสังเกตที่ตัวเรือนไมล์นะครับของ Bobber เนี่ยนะครับนี่ ตัวพลาสติกนะครับที่เป็นพลาสติกหุ้มกันรอยยังไม่ลอกออกเลยนะเห็นไหมครับคันนี้จะมีไฟบอกเกียร์ด้วยนะครับไฟตำแหน่งบอกเกียร์ตัว N ก็คือเกียร์ว่างนะครับมาคันนี้ครับกระจกมองข้างเดิมนะครับกระจกมองข้างเดิมๆปลอกแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมครับแบบก้านเหรียญสามารถปรับ ระดับได้นะครับแล้วก็ประกับไฟฟ้าเดิมๆนะครับสามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับคันนี้ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับ นี่นะครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะครับพร้อมกับโลโก้ Triumph นะครับสวยงามนะครับดูเอกลักษณ์มากนะฮะแล้วก็ปั๊มเบรกด้านบนครับเป็นปั๊มเบรกบนเดิมนะครับนี่มือเบรกเดิมๆครับสไตล์แบบฮาร์เลย์เดวิสันเลยนะหนาใหญ่ๆนะครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับประกับคันเร่งเดิมนะครับ นี่ครับส่วนในส่วนของตัวถังน้ำมันครับจะเป็นสีเดิมอยู่สติ๊กเกอร์ warning มีครบทุกแผ่นเลยนะฮะนี่ครับตัวถังไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีลักยิ้มนะครับแล้วก็เบาะนั่งเดิมสวยนะครับเดินด้ายสวยงามนะครับคันนี้เป็นเบาะแต่งนะครับพร้อมกับ rack ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับกระเป๋าด้านข้างแต่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่ครับโคมไฟด้านหน้าครับสังเกตสไตล์จะเหมือนแบบรถฮาร์เลย์เดวิสันเลยนะครับคล้ายกันมากแล้วก็นี่ครับไฟเลี้ยวคู่หน้าเป็นแบบ LED นะครับนี่ครับบังโคลนหน้าเดิมนะครับยางหน้าหลังเดิมติดรถมาจากศูนย์เลยนะครับตัวนี้ครับนี่ฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยคันนี้มีกันลมด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับกันลมล้อหน้าเห็นไหมครับนี่ครับแผงหม้อน้ำเดิมสวยนะครับไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีรั่วซึมเลยนะครับแต่คันนี้มีมาพร้อมกับ skid plate ด้านล่างนะครับกระแทกด้านล่างเห็นไหมครับนี่ฮะเป็นของแต่งนะครับแล้วก็นี่ครับ กันลมด้านข้างแต่งเช่นเดียวกันนะครับนี่ตรงรุ่นเลยนะครับแข้งเครื่องสวยครับไม่มีรอยล้มแปะเลยนะครับคันนี้ครับมีกุญแจให้มาครบถึง2ดอกนี่นะครับ2ดอกครบเลยนะครับนี่ที่สำคัญครับอันนี้เป็นท่อเดิมด้วยนะฮะเป็นท่อเดิมด้วย นี่ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันมา นี่ โอเคโช๊คหลัง Öhlins ด้วยเหรอเอ้าโอเคอันนี้ครับมาพร้อมกับโช้คหลัง Öhlins นะครับนี่ครับโอ้โหโช้คหลัง Öhlins แท้นะครับแบบนี้ นะครับอ่ะมาในส่วนของด้านหลังกันบ้าง นี่ครับ สวิงอาร์มเดิมสวยนะครับไม่มีรอยเลยให้เห็นไหมครับโซ่สเตอร์เดิมๆเลยครับมาจากศูนย์เลยนะครับแล้วก็ยางด้านหลังเต็มๆนะครับบั้นท้ายเดิมสวยครับเห็นไหมครับไม่มีบิดเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอนครับอ่ะมาในส่วนของฝั่งซ้ายกันบ้างครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับจานเบรกด้านหลังนะครับเต็มๆนะครับเห็นไหมครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับดูใกล้ๆนะครับตัวท่อฝั่งซ้ายนะครับเป็นท่อเดิมติดรถนะครับไม่มีบุบไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยสไลด์นะฮะแล้วก็พักเท้าเดิมแข้งเครื่องฝั่งซ้ายเดิมนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีรอยเลยเห็นไหมครับดูใกล้ๆกันลมด้านข้างฝั่งซ้ายสวยนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งๆนะครับเห็นไหมฮะ แห้งๆเลย จานเบรกด้านหน้าเต็มนะครับ เป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยไม่มีรอยหิน รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยฮะสภาพนี้นะครับอยู่ที่ 90% นะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับรายละเอียดตัวรถของแต่งนะครับราคาเงินดาวน์เงินผ่อนก็อยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วครับสำหรับท่านใดที่สนใจครับก็อย่าลืมครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยครับแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับเป็นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์สำหรับคันนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเอง ได้โช้คหลังแต่ง Öhlins ได้กระเป๋าด้านข้างนะครับได้กันล้มได้อะไรต่างๆนานาพอสมควรครับก็บอกว่าคุ้มมากๆร้านพี่ตีรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าต้องการจะติดตามรถเข้าใหม่จากทางร้าน Thunderbike ของเรานะครับพี่ตีขอฝากทุกท่านนะครับเข้าไปกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับให้กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ